ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลให้พี่น้องชาวเพชรบุรีหรือผู้ที่สนใจเรื่องการบริหารวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ภาพรวมการฉีดเข็มที่หนึ่งของเพชรบุรีเรา ฉีดได้เกือบ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ตีไปประชากร สี่แสนแปดหมื่น ฉีดไป สามแสนเก้าหมื่น กว่านะครับ ประเด็นวัคซีนที่ขอเชิญพี่น้องประชาชนฉีดนะครับไม่ว่าท่านเคยฉีด มาแล้วกี่เข็มนะครับถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับการฉีดกระตุ้น ขอเรียนว่าจังหวัดเพชรบุรีได้รับวัคซีนสนับสนุนเพียงพอนะครับ เป็นต้นว่าถ้าท่านได้รับวัคซีนซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มมาสองเข็มแล้ว จำเป็นต้องรับการฉีดกระตุ้นขอให้แสดงตัวเลยนะครับเรามีวัคซีนที่จะฉีดให้ท่านนะครับเป็นแอสตราเซเนกานะครับหรือไฟเซอร์ก็ได้ หรือท่านได้รับแอสตราเซเนกามาสองเข็มแล้วอยู่ในเกณฑ์สามเดือนขึ้นไปที่จะต้องฉีดกระตุ้นท่านจะได้ฉีดไฟเซอร์กระตุ้นหรือแอสตราเซเนกาอีกก็ได้ตอนนี้เพิ่มมาถึงกลุ่มเด็กนักเรียน กลุ่มเด็กนักเรียนจะเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือสิบสองปีถึงสิบเจ็ดปี ซึ่งมีการฉีดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมา เพชรบุรีเราฉีดได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดนักเรียนนะครับที่ประสงค์ฉีดแต่ก็ยังมีบางส่วน สองถึงสามพัน คนที่ยังฉีดไม่ครบหรือยังไม่ได้ฉีด สิ่งที่จะบอกต่อไปก็คือในเด็กก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มห้าขวบถึงสิบเอ็ดปี ซึ่ง ทางสบคทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้อนุมัติวัคซีนมาสองอย่างให้ฉีดแล้วจำง่ายๆ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีมีวัคซีนชนิดที่เรียกว่าไฟเซอร์ฝาสีส้มนะครับตอนนี้เราทยอยฉีดในกลุ่มเด็ก สิบเอ็ด ปีลงมาก็คือป ห้า ป หก เราได้วัคซีนมาประมาณ สี่พัน โดส สี่พัน คนนะครับ ฉีดหนึ่งเข็มแล้วต่อด้วยเข็มที่สองอีกแปดสัปดาห์ นะครับฉีดกลุ่มหนึ่งนะครับได้รับอนุมัติให้ฉีดซิโนแวค ในกลุ่มเด็กหกปี หกปีขึ้นไปถึงสิบเจ็ดปีได้แล้วก็จะเป็นวัคซีนทางเลือกสำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่มั่นใจ ในวัคซีนนะครับเรามีวัคซีนให้เลือกสองชนิดสำหรับเด็กนะครับ ห้าขวบเป็นต้นไปไฟเซอร์ฝาสีส้มหกขวบเป็นต้นไปซิโนแวคนะครับส่วนท่านจะกระตุ้นจะฉีดต่อไปเนี่ยขอให้แสดงตัวนะครับเรามีวัคซีนเพียงพอ ขอขอย้ำในประเด็นรับวัคซีนนะครับขอให้ผู้ปกครองนะครับ เชื่อมั่นใน บุคลากรสาธารณสุขที่นำ วัคซีนมาฉีดให้ท่านนะครับเชื่อมั่นใน วัคซีนที่กรรมการ วัคซีนแห่งชาตินำมาฉีดให้บุตรหลานท่าน ไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคเชื้อตายหรือ ไฟเซอร์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับขอให้นำบุตรหลานของท่านมาฉีดตามข้อกำหนดนะครับเราจะผ่านพ้นโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ